Good morning สวัสดีค่ะ เด็กๆอ่ะภาษาอังกฤษ P.5 วันนี้นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของ going to do ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้เราได้สร้างประโยคที่ใช้ going to ไปแล้วนะคะ การใช้ going to มันง่ายมากเลยเนาะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องจำกริยาสามพี่น้องให้ได้นะคะ ก็มีอะไรบ้าง มี is มี am แล้วก็มี are นะคะ จำให้ได้ว่าแต่ละตัวจะอยู่กับประธานประเภทไหนนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกต่อเนื่องกันเนาะ จะเป็นการถามและทีเนี้ย แต่เป็นการถามแบบปลายปิด การถามปลายปิดก็คือ อ่า การถามที่สามารถตอบได้แค่ใช่กับไม่ใช่ อ่า yes หรือ no แค่นั้นเองนะคะอ่ามาดูว่าเราจะถามได้อย่างไร ถ้าต้องการจะถามว่าทำกิจกรรมนั้นใช่หรือไม่นะคะ พรุ่งนี้จะไปทำอันนู้นอันนี้ใช่ไหมอ่าจะไปทำใช่ไหมนะคะ จะถามยังไง อันดับแรกเหมือนเดิมเลยนะคะ คือเราจะต้องรู้ว่า จะต้องใช้ประธานอะไรคู่กับ verb กริยานะคะ กริยาสามพี่น้องใช้กับตัวไหน ถ้าเราต้องการถามคู่สนทนาเนาะ ก็ถามเป็นอะไรคะ you ใช่ไหม คุณใช่ไหมคะ อ่า แน่นอนว่าประธานเป็นคุณ มาดูที่รูปประโยคนะคะ ประธานจะอยู่ด้านหลังกริยาสามพี่น้องนะคะ จะต้องกริยาสามพี่น้องเนี่ยจะต้องขึ้นก่อน ถ้าเป็นประโยคคำถามปลายปิดนะคะ ขึ้นอันแรกเลยจะต้องเป็นกริยาสามพี่น้อง ประโยคนี้ขึ้นต้นด้วย are เพราะว่าประธานเป็นอะไรคะ เป็น you นะคะ Are you Are you going to นะคะ Are you going to คุณจะใช่หรือไม่อ่ะก็ถามในสิ่งที่เราต้องการจะถาม พรุ่งนี้จะไปถ่ายรูปใช่ไหม พรุ่งนี้มีแพลนว่าจะไปถ่ายรูปใช่ไหมนะคะ ก็ถามว่า Are you going to take photos tomorrow? อ่ะ ดูนะคะ อ่า คำถามเนาะ ขึ้นต้นด้วย are แล้วตามด้วยประธาน อ่ะ แล้วตามด้วย going to อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่ต้องการจะถาม แล้วครูบีเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งเนาะ เพิ่ม tomorrow tomorrow เพื่อที่จะเน้นย้ำชัดเจนว่าเมื่อไหร่นะคะ tomorrow คือตอนไหนคะ tomorrow คือพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นในการถามในชั่วโมงนี้เนาะ เราจะถามถึงพรุ่งนี้ทั้งหมดเลยนะคะ Are you going to take photos tomorrow? คุณจะไปถ่ายรูปนะคะอ่ะ เวลาแปลนะ เดี๋ยวใช้ปากกาสีอะไรดี แป๊บหนึ่งนะคะ เลือกสีปากกาอ่ะ เวลาแปล เด็กๆแปลอย่างนี้นะคะ ตัดตรงนี้ออก เห็นไหม ตัดตรงนี้เลย ก็จะมีคำว่า you เห็นไหม you going to take photos tomorrow เหมือนประโยคที่เราสร้างไปวันนี้เลย เห็นไหมคะ you going to take photos to แล้วก็มีคำว่า tomorrow เพิ่มเข้ามา เหมือนประโยคบอกเล่าเลย เพียงแต่ว่า ตรงนี้ย้ายไปอยู่ตรงไหนคะ อ่า สิ่งที่เราทำในวันนี้มันเคยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมในประโยคบอกเล่า แต่เมื่อมันเป็นประโยคคำถามแบบปลายปิด มันย้ายที่ค่ะ ย้ายจากหลังประธานไปอยู่หน้าประธานแค่นี้เองง่ายๆเลย อ่า แล้วก็เติมสัญลักษณ์เครื่องหมายคำถามด้านหลังสุด แค่นั้นเองนะคะ แล้วเวลาตอบ อ่ะ เด็กๆดูรูปสิคะ เขาไปถ่ายรูปจริงไหม อ่า ใช่ เขาไปถ่ายรูป ถ้าจะตอบว่าใช่ก็ yes yes นะคะ เน้นย้ำตรงนี้นะ สอนมาหลาย หลายปีแล้วเนาะ เด็กๆเวลาเขียนนะคะ yes ถ้าครูบีใส่ลูกน้ำ คอมมานะ ภาษาอังกฤษเรียก คอมมานะคะ ถ้าใส่ คอมมา ถ้าครูใส่ เด็กๆก็ต้องใส่แบบนี้นะคะ ตามแบบนี้เป๊ะเลย ไม่ใช่ว่า อุ๊ย มันเป็นเครื่องหมายอะไรไม่รู้ ไม่อยากใส่ ไม่ใส่ดีกว่า ภาษาอังกฤษจำเป็นมากๆนะคะ จะละทิ้งไม่ได้นะ อ่ะ yes แล้วก็ตามด้วย คอมมา นะคะ เขาถามถึงว่าคุณใช่ไหม you ถาม you ตอบอะไรคะ ตอบ I เห็นไหม อ่า I yes I I ใช้กับอะไร ใช้ I are ได้ไหม เหมือน you ได้ไหม ไม่ได้ I ใช้กับอะไรคะ I ใช้กับ am I am ทีนี้รูปย่อของ I am ก็จะเป็น I apostrophe m นะคะ ก็คือ I แล้วก็ขีดข้างบนแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยตัว m ออกเสียงว่า I'm นะคะ yes I'm นะแบบนี้ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ข้างล่างกับตัวด้านบนเหมือนกันเป๊ะเลย ความหมายเหมือนกันนะคะ เขียนรูปแบบไหนก็ได้ไม่ผิดนะ อ่ะ ทีนี้ถัดไป ดูรูปภาพนะคะ ดูรูปภาพ รูปภาพเขากำลังไปทำอะไรกัน ทำบาร์บีคิว กำลังกินบาร์บีคิวใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้จะถามว่าลิซ่าเนี่ย ลิซ่าไปถ่ายรูปใช่ไหมพรุ่งนี้ อ่ะ จะถามว่ายังไง ดูนะ ในประโยคนะคะ เป็นลิซ่า อ่ะ แสดงว่าเขาถามถึงลิซ่า แสดงว่าลิซ่าต้องอยู่ในภาพนี้แน่ๆเลยใช่ไหม อ่ะ ทีนี้จะถามว่าอย่างไร ลิซ่าใช้กับอะไรคะ ลิซ่าใช้กับ is นะคะ ก็เอา is ขึ้นประโยค Is Lisa going to take photos tomorrow? พรุ่งนี้ลิซ่าจะไปถ่ายรูปใช่ไหม ในรูปใช่ไหมคะ เขาจะไปถ่ายรูปพรุ่งนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ เขาจะไปกินบาร์บีคิวนะคะ ก็ตอบว่าอะไร no no แล้วก็ตามด้วย she เพราะถามถึงลิซ่าไม่ เขา เขาไม่ได้ไปนะคะ she she ใช้กับอะไร ดูฝั่งนี้ she ใช้กับ is เห็นไหมคะ she is แล้วก็ตามด้วย s not ตัวนี้มาจากนี่นะคะ จำไว้ว่าเมื่อไหร่ตอบ no จะต้องมี not มาด้วย แต่ตัวนี้เป็นรูปย่อนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนให้มันง่ายขึ้นเนาะ เอาแบบนี้ดีกว่า ออกเสียงว่า isn't isn't no she isn't นะคะ ไม่ เขา เขาไม่ได้ไป อ่ะ เขาไม่ได้ไปนะคะ แบบนี้ โอเค อ่ะ ครูบีว่าอาจจะมีคนบางคนกำลังงงอยู่นะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองทำดูเนาะ ก็จะได้รู้ว่าตัวเองเข้าใจถูกไม่ถูกนะคะ ให้เราสร้างบทสนทนาถามตอบให้สอดคล้องกับภาพที่กำหนด ครูบีให้ทำทั้งหมด ห้า ข้อ สี่ ข้อครูกำหนดให้ ส่วนอีกข้อที่ห้าเนี่ย ให้เราทำด้วยตัวเอง เราจะใช้ประธานเป็นใครก็ได้ กิจกรรมเป็นอะไรก็ได้ จะตอบ yes หรือ no ก็ได้ เพียงแต่ว่าเขียนให้ถูกต้องนะคะ ในข้อที่ห้านะ ครูบียกตัวอย่างข้อที่หนึ่งให้หน่อยละกันเนาะ เด็กๆดูนะคะ ในตารางนะ ครูจะกำหนดประธานมาให้เนาะ กำหนดภาพ แล้วก็กำหนดคำประโยคสั้นๆวลีตรงนี้นะคะ ครูกำหนดมาให้ว่า have a barbecue มีประธานเป็นเดวิด มีรูปภาพ แล้วก็มี have a barbecue เด็กๆดูสิคะว่า เดวิดเขาทำอะไรคะ ตามรูปภาพ เขา put on a show ใช่ไหม เขาทำการแสดง แสดงว่าสิ่งที่เขาจะทำในพรุ่งนี้คือทำการแสดงถูกต้องไหมคะ แต่ในตารางช่องที่ สาม เขียนว่า have a barbecue นี่ตรงนี้เขียนว่า have a barbecue สอดคล้องกับตรงนี้ไหมคะ ไม่สอดคล้องแสดงว่าใช่ไม่ใช่ ทำไม่ทำ เดวิดไม่ทำนะคะ ไม่ได้ have a barbecue นะคะ แต่เขาไปทำการแสดงแทน เพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องตอบ no อ่ะ ดูนะคะ ข้อที่หนึ่งครูบีเขียนให้ตรงนี้นะ ประธานเป็นเดวิด เดวิดใช้กับอะไรคะ is am หรือ are is นะคะอ่ะ ถ้าตอบได้แสดงว่าเข้าใจ is แล้วก็ตามด้วยเดวิดนะคะ ซึ่งเป็นประธานในประโยคเนาะ is David แล้วตามด้วยอะไรต่อคะ going to to อะไร to have อ่า ถามว่า a barbecue ตามที่ครูบีกำหนดให้เลยนะคะ tomorrow พรุ่งนี้ เดวิดจะไปกินบาร์บีคิวใช่ไหม อ่า ตามนี้เลยนะคะ ก็คือให้เอาคำที่ครูบีกำหนดเนี่ยมาสร้างเป็นประโยคก่อนนะ มาสร้างเป็นประโยคก่อนว่า จะไปกินบาร์บีคิวใช่ไหมพรุ่งนี้นะ แล้วเวลาตอบตอบว่าอะไรคะ yes หรือ no ดูจากภาพซิ yes หรือ no no นะคะ เพราะว่าดูจากภาพแล้วเขาไปไหน เขาไป put on a show แสดงว่าเขาไม่ได้ไป have a barbecue แล้วนะคะ no he he ใช้กับอะไรคะ is am หรือ are อ่ะ จำง่ายๆเนาะ ถ้าข้างบนใช้ is ข้างล่างก็ใช้ is นะคะ ยกเว้น you กับ I นะ He is มี no ก็ต้องมี not he isn't อ่า แค่นี้เองง่ายๆนะคะ หวังว่าหลายคนจะเข้าใจเนาะ โอเค ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ เขียนข้อที่เป็นประโยคตัวอย่างลงไปด้วยนะ ข้อที่ ห้า คิดเองนะคะ ตามอิสระตามความคิดนะ อ่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนนะคะ เอาวันนี้พอแค่นี้เนาะ Thank you everyone. See you next time. Bye bye.